สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam นะคะ แล้วก็ Facebook ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมา ดูน้องลูกหมีกันหมีจะมาทำอะไรอีกวันนี้ นี่ มีสติ๊ก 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 สติ๊ก สติ๊ก ไม่รู้จะสนใจเปล่า สนใจเปล่า มีสนใจเปล่าติ๊กอ่ะ กินน้ำเลย ครบ สนใจติ๊กเปล่า สนใจเปล่า โอ้ โอ้ โมโหนะคะโมโหตอนนี้โมโห มีเอา ติ๊กอ่ะ ให้กัดคำเดียวพอนะ คำเดียวพอ แค่คำเดียว ปล่อยจักรเยอจักรเยอจักรเยอจู้จู้ ลูกหมีจู้จู้ลูกหมี คือไม่ปล่อยอะนะอ่ะเดี๋ยวดูจากแรงแรงมากแรงเยอะมากจริง ปล่อยปล่อยปล่อย เอาของผมมานะ สนใจติ๊กป่า สนใจติ๊กป่าอร่อยแล้วสิอร่อยแล้วสิ อยากกินเปล่า อยากกินเปล่า อย่าไปกัดไปกินน้ำอีกแล้ว กินดีๆแต่ลูกน้ำอ่ะ ใครเขากินกันอย่างนั้นล่ะ สนใจติ๊กเปล่า ยิ้มหล่อๆก่อนเดี๋ยวมาให้ โอ้ เอาครับ ได้ไปแล้วนะครับ กินยังเมามันครับ <laughs> สงสัยคงอร่อย บ๊ายบาย